เฮ้ยมันเป็นแล้วอะแปลว่ามันใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
ใช่แล้วทุกคนเชือกมันตึงมากแล้วมันดึงมาไม่ได้แล้วแสดงว่ามันเฮ้ยมันต้องอยู่ในพุ่มไม้นี่แน่ๆเลยโอ้โหต้นไม้อะไรเนี่ยทำไมมาขวางอยู่ตรงนี้ เฮ้ยต้นไม้อะไรอ่ะทำไมมันมีมือด้วยเฮ้ย น้องไนว่าไหมแปลกๆไหม
งั้นเราก็เอามือออก
แกะออกมันพันกิ่งไม้ดิเนี่ยโอ้โห
อุ้ยอะไรเนี่ย
พันโอ้โหพันมานี่เลยเนี่ยดูดิ เฮ้ย
หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ยวันนี้อากาศหนาวเราจะไปทำอะไรดี
เริ่มแบบนี้เราเล่นมาไหนกับพี่นาย
โอ้โหพี่นาย วันนี้ลมแรงมากเลยอ่ะ มันเรามาเล่นว่าวกันดีกว่าโอ้โหทุกคนดูดิ แค่ยืนอยู่เฉยๆอ่ะมันก็แทบจะขึ้นแล้วนะเนี่ยเพราะว่าลมมันแรงมากเลย วิ่งหน่อยพี่นายวิ่ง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 นิดนึง โอ้โห ของคุณเขาขึ้นไปนู่นเลยโอ้ยวิ่งวิ่ง <laughs> ทำไมวิ่งเป็นวงกลมน้องนายเดี๋ยวป๊าจะจำให้เดี๋ยวน้องนายวิ่งเลยนะ
โอ้ย เยี่ย โอ้ เยี่ย
โอ้ไม่นายขึ้นสูงมากเลย โอ้โห โอ้ของคุณเขามันนู่นแล้วไหนไหนไหนโอ้ ของคุณเขาอยู่นู่น ของเขาอยู่นู่นแล้ว โอ้ของคุณเขาขึ้นแล้ว โอ้ สุดยอดเลยวิ่ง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  ว้าว
เฮ้ยโดนมือ อ้าวรอด้วยรอด้วยอ้าว รอด้วยก็มาด้วย
อุ้ยนั่นเสียงคุณเขาร้องไห้นี่นะแล้วเป็นอะไรหรือเปล่านะ คุณเขาเป็นอะไรอ่ะ
ว่าหนูหายเลยพี่นาย
ฮะว่าวหาย
แล้วพี่นายเรามันอะไรกันไปว่ามันเป็นหลุมมือ
ว่าวหลุดมือเหรอขุนเขา
เนี่ยมันจะเหลือแบบนี้
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่เกี่ยว มันหลุดมือแล้วมันปลิวไปทางไหนอะขุนเขา
ทางนู้น
ทางนู้นเหรออุ้ย ตรงนู้นมันเป็นป่านี่นาขุนเขา
ป่าชายเลน
คุณรู้ไหมว่าป่าอะไร
ป่าชายเลน
ไม่ใช่
ไป
ตรงนั้นน่ะมีป่าและมีบ่อน้ำ และมีกระต่าย
แล้วก็มีปลา
คุณยัง มันมีอะไรอีก
ไม่ควร
ไม่คุ้น
โอ้ย
มีปลา
มันคือป่า99วันไง
มีแพ้ไหมแพ้
อาจจะมีแพ้ถ้ามันอัปเดตนะ
มีนกฮูกไหม
มีไหม
มีนกฮูก
โอ้ยไม่รู้แหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไม่ใช่ปลา
ไป รีบไปเก็บว่าวกันก่อนที่มันจะค่ำ
อากาศมันหนาวจังเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมอากาศมัน วังเวงจังเลยอ่ะ
อากาศหนาว
ใช่แล้วทั้งหนาวทั้งวังเวงแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยเราอ่ะรีบหากันเถอะไปแถวๆนี้ใช่ไหม
มืออยู่นี่ เหนื่อยมาก
เฮ้ยเจอแล้วนั่นไง
เฮ้ยเจอจริงๆด้วย นี่ใช่ไหมขุนเขา
มันคือโป๊กงาน
ขุนเขานี่ใช่ขวดของขุนเขาไหมครับ
มันคือ
ใช่แล้วแสดงว่าพี่นายถ้าเราตามเชือกนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะไปเจอว่าวใช่ไหม
ใช่
ไปถ้างั้นน่ะเราค่อยๆเดินตามเชือกนี้ไปนะทุกคนนี่ไงนี่ไง ตามมาเลยตามมาเลยอุ้ยมันมาทางนี้พี่นาย พี่นายตามมาเร็วตามมาเร็วนี่มันไปทางนี้ ตามไปตามไป เขาระวังดีๆนะ มันไปทางนี้ไปทางอุ้ยขุนเขานี่มันอ้อมต้นไม้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ นี่ตามเชือกไปตามเชือกไปเรื่อยๆนะอุ้ยเดี๋ยวนะขุนเขา ทำไมมันเข้าป่าไปลึกขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นแล้วอ่ะ เฮ้ยมันเป็นแล้วอ่ะแปลว่ามันใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
ใช่แล้วทุกคนเชือกมันตึงมากแล้วมันดึงมาไม่ได้แล้วแสดงว่ามันเฮ้ยมันต้องอยู่ในพุ่มไม้นี่แน่ๆเลยโอ้โหต้นไม้อะไรเนี่ยทำไมมาขวางอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว น้องนาย น้องนาย ต้นไม้อะไรอ่ะทำไมมันมีมือด้วยเฮ้ย น้องนายว่าไหมแปลกๆไหม
งั้นเราก็เอามือออกดู
เออแกะออกมันพันกิ่งไม้ดิเนี่ยโอ้โห
อุ้ยอะไรเนี่ย
พันโอ้โหพันมานี่เลยเนี่ยดูดิ เฮ้ย เฮ้ย คุณเขาเอ้ย จับน้องได้ด้วยป้าว่า เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ต้นไม้แล้วนี่เนี่ยนี่มันคือเจ้ากวางแห่งป่า99วัน ไปหนีแล้วพี่นาย ไปบอกแล้วป่านี้มัน99วันชัดๆมันมีเจ้ากวางจริงๆด้วย คุณเขาถูกไล่ ไปน้องนายไปช่วยคุณเขาไปมันตามพี่นายมาเฮ้ย หลบ เฮ้ย ไปทางโน้นไม่ได้ไปทางโน้นไปทางโน้นหนีแล้วน้องนายหนีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นไปเฮ้ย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 เจ้ากวางมาแล้วเฮ้ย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 มิติใหม่แห่งการเอาชีวิตรอด เฮ้ยเพียงคุณทำอย่างนี้ทุกๆวันวันละ30 นาทีคุณจะสามารถลดไขมันในเส้นเลือดได้ อย่ายอมแพ้ครับน้องนายเราต้องออกกำลังกายเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เวลามาออกกำลังกายเราจะต้องหนี หนีแล้ว หนีแล้ว ถุงเท้าหลุดแล้ว หนีแล้วเฮ้ย
หยุด
หยุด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 
เฮ้ยมามีอี
มามีไม่ใช่มะนาวเฮ้ย
มาดาว
เดี๋ยวนะ เฮ้ย น้ำมัน เจ้ากวางไปเก็บว่าวให้เราดูดิ เฮ้ย
นี่ป๊าป๊ามามีเองมามีมาเก็บว่าวให้เด็กๆ
เฮ้ย พี่มามีโดนเชื้อมามีโดนเชื้อแต่ที่ไหน
เอาอีกแล้ว มันมีโดนเชื้อในที่นาย
ไม่ใช
ใช่ไหมเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย
่ ชุดกวาง
ชุดกวางอย่าบอกนะว่ามันคือเสื้อกันลมกันหนาว
ใช่วันนี้อากาศหนาวมากเลยป๊าป๊ามามีอ่ะก็เลยต้องใส่ชุดกันหนาวมา
สรุปแล้ว ไม่ใช่กวางผีนะครับทุกคนไม่ใช่ป่าในที่นาย99วันด้วยโอ้โหคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับน้องๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็น
ใช่แล้วค่ะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเรากดติดตามช่องหนูดีทีวี
กำลังใจ ให้
โอ้แม่สอดแล้วก็
หนูขอทีวีหนูดีเกมเมอร์
หัวป้าอาติดตามนะคะ